หลวงพี่ชัดเพิ่งบวชใหม่ เป็นพระหนุ่มใจร้อนที่ตั้งใจฝึกตน ครูบาอาจารย์จึงส่งท่านออกไปปักกลดนั่งสมาธิในป่าใหญ่ เพื่อฝึกใจและเรียนรู้ความกลัว ท่านเดินลึกเข้าไปในป่า ผ่านป่าไผ่และหญ้ารกร้าง จนถึงต้นโพใหญ่กลางลานโล่ง หลวงพี่ชัดกางกลดจัดที่ปักธูปตั้งน้ำและบาตรใจคิดว่าตรงนี้แหละดีแล้ว ค่ำคืนแรก ท่านจุดเทียนนั่งสมาธิ หายใจช้าๆ ภาวนา พุทโธ พุทโธ กลางดึกมีเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนรอบกลด กรอบ กรอบ ท่านลืมตาขึ้นมอง ไม่มีใคร มีเพียงเงาต้นโพโยกไหว ท่านคิดว่าเป็นสัตว์ป่าและนั่งสมาธิต่อ แต่เสียงฝีเท้าวนรอบกลดอย่างต่อเนื่องทำให้รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องจากความมืด และได้กลิ่นเหม็นเน่าแผ่วๆ รุ่งเช้าท่านออกบิณฑบาตพบชาวบ้านมองแปลกๆ เมื่อถามถึงโพไม่มีใครตอบ มีแต่ยายแก่คนหนึ่งกระซิบว่า ตรงนั้นเคยมีคนผูกคอตาย เป็นทางผี หลวงพี่ชัดสะดุ้งแต่ยังตั้งใจกลับไปปักกลดต่อ คืนที่สองบรรยากาศเงียบผิดปกติ เสียงกบ เขียด และจิ้งหรีดหายไป เหลือแต่เสียงน้ำไหล ท่านนั่งภาวนา เสียงฝีเท้ากลับมา กรอบ กรอบ คราวนี้หนักกว่า เหมือนคนเดินลากขา เสียงหายใจใกล้ข้างหู ฮึก ฮึก กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้น จนท่านน้ำตาไหล มือสั่น พยายามภาวนา แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาว่า ไป ไปซะ ท่านลืมตาส่องไฟฉาย ไม่มีอะไร เงาดำคล้ำ ห้อยหัวตองแต่งจากกิ่งโพ คอเอียงเกือบขาด แขนขาบิดเบี้ยว หน้าเน่าเละ ตาลึกโบ จ้องตรงๆ เสียงหัวเราะแหบแห้ง ดังรอบกลดหลายเสียงซ้อนกัน ไป ไปซะ หลวงพี่ชัดกรีดร้อง ล้มลง มือคว้าลูกประคำ ร่างสั่น น้ำตาไหลพราก สวดมนต์เสียงสั่น ทั้งคืน ท่านนั่งขดตัวในกลด ไม่กล้าสบตาเสียงภายนอก เสียงฝีเท้า เสียงกระซิบ และหัวเราะวนรอบกลดไม่หยุด จนฟ้าเริ่มสาง รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพบท่าน ตาแดง มือกำลูกประคำแน่น ร่างซีดเผือด ท่านเล่าให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์พยักหน้าเบาๆ เตือนว่า อย่าไปปักกลดตรงนั้น มันเป็นทางผีเก่า เขาอยู่มาก่อนเรา หลังวันนั้นหลวงพี่ชัดไม่ออกไปปักกลดกลางป่าอีก แต่ทุกคืนยังได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ รอบกุฏิ เสียงหายใจแหบๆ และเสียงกระซิบแผ่วเบา ไป ไปซะ